อาจารย์ครับมี ข้อคิดไหมสำหรับคนที่สนใจอยากจะปลูกชมพู่
ในเรื่องชมพู่เนี่ยคือสามารถเราสามารถปลูกได้ทุกภาคก่อนจะเกษียณให้เอาลงไปเลย
ครับ ใครที่กำลังจะหาไม้ผลนะครับเอาไว้ปลูกจะปลูกเป็นแบบข้างบ้านเอาไว้กินเองปลูกพืชเสริมในสวนหรือจะเอาแบบจริงๆจังๆปลูกเป็นอาชีพทำสวนชมพู่ไปเลยเนี่ยแนะนำต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับเพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปรู้จักกับแปลงขยายพันธุ์ไม้ผลชื่อดังสวนปักใต้พันไม้ของอาจารย์ครรชิตบุญสนองที่จังหวัดปัตตานีครับพร้อมกับชมชมพู่สายพันธุ์ใหม่ของเมืองไทยความรู้ในการปลูกชมพู่ความน่าสนใจในการปลูกชมพู่ติดตามกันได้ในคลิปนี้ครับ ให้ผลผลิตได้
ถ้าเกิดว่าเอ่อเราปลูกจากเมล็ดที่ว่าผสมมาเจ็ดปีกว่าๆ
ครับ
อ่าแต่ว่าถ้าเราไปตอนกิ่งก็ปีกว่าๆก็ออกแล้ว
โอ้แต่ถ้าระยะเขาที่อาจารย์บอกว่าสักสี่เมตรเนี่ยทรงพุ่มเขาเราก็ควบคุมให้ต่ำได้เนื้อแน่นมาก เนื้อเขาแน่นมากนะความหวาน ผมว่านะถ้าอารมณ์แล้วคือ กับชมพู่ที่ในท้องตลาดนี่อันนี้สู้ได้สบายเลยคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กันที่สวนปักใต้พันไม้ของอาจารย์ครรชิตบุญสนองครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับ
ครับ รอบที่แล้วนะครับมาเยี่ยมสวนอาจารย์ครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มาดูในเรื่องของฝรั่งนะครับแต่ว่าวันนี้มารอบที่สองไม่ได้มาดูฝรั่ง ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่น่าสนใจในส่วนของอาจารย์ก็คือเรื่องของชมพู่ ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับเป็นชมพู่ทดสอบ
โอ้โห ชมพู่ทดสอบแล้วก็ ทราบว่ายังไม่มีชื่อพันธุ์ด้วยซ้ำ
ไม่มีชื่อพันธุ์ครับประมาณร้อยต้นที่อยู่ตรงนี้บริเวณนี้
ร้อยต้นนี้ร้อยสายพันธุ์เลย
ใช่ครับ
ไม่ซ้ำกันเลยนะ
ไม่ซ้ำเพราะว่ารูปทรง
ไม่ซ้ำ อ่า
ลักษณะรสชาติจะไม่เหมือนกันสักต้น
ครับ ครับ อาจารย์ครับมี ข้อคิดไหมสำหรับคนที่สนใจอยากจะปลูกชมพู่
อืม
ดิน เป็นยังไงอาจารย์ฮะ
ดิน
ครับ
ตรงนี้คือดินเหนียว
ฮะ
ก็ยังปลูก
อื
ได้อย่างนี้
มครับ
ฮะ ไม่สำคัญหรอกเรื่องเรื่องดินอะไรเนี่ยเพราะว่าภาคใต้ฝนชุกอยู่แล้ว
ครับ ครับ
แล้วรสชาติ เอ่อไอ้นี่ไม่ได้ปรุงแต่งนะฮะ
ครับ
คือออกมาอย่างไหนก็คือเราทดสอบ
ครับ อืม
ถ้าปรุงแต่งให้หวานเราก็ทำได้แต่นี่เราทดสอบหาสายพันธุ์ที่หวานโดยธรรมชาติ
ครับ ภาค เหนือกลางใต้
ได้หมด
อีสาน
ได้หมดครับ
ปลูกได้หมดก็เหมือนกับฝรั่ง
ได้หมด ครับ
ครับอากาศ
อากาศถ้ามันเย็นๆหน่อยก็จะก็จะดีแต่บ้านเราไม่ไม่มีเย็น
โอ้ ใต้นี่ไม่มีเย็นนี่เราอยู่กันที่ปัตตานีนะครับ
ครับ
ก็มีแต่ร้อนกับฝน
ร้อนกว่าฝน
แล้วฝนก็ชอบไหมอาจารย์
ฝนก็ชอบเขาชอบไหม
ครับ
มันได้อยู่นะผมว่า
อืม
ในเรื่องชมพู่เนี่ย คือสามารถเราสามารถปลูกได้ทุกภาค
ครับอืม
แล้วได้เปรียบด้วย
ครับ
เหมือนอย่างออกล่าช้ากว่าเพื่อนด้วย
ครับอืม แล้วน้ำขังน้ำไม่ขังอะไรยังไง
น้ำท่วมไม่ตาย
เอ่อที่สวนของอาจารย์เนี่ยที่ปักใต้พันไม้เมื่อตอนพฤศจิกาธันวาปีหกเจ็ดเป็นไงบ้าง
เกือบสามเมตรครับตรงนี้
เนี่ยที่ยืนอยู่เนี่ยนะ
ครับผม
โอ้โห
พอเกือบสามเมตรแล้วก็เออแช่อยู่เกือบสิบวัน
แช่อยู่นานไหม ครับ
เอ่อ พอน้ำลดลงเอ่อชมพู่ก็แตกแตกดอก
อ๋อ
เยอะเลยเกือบทุกต้นเลยฮะ
อันนี้คือข้อดีของเขานะ
อ่าพวกนี้ประมาณเจ็ดปี
ครับนี่อายุเจ็ดปีแล้ว
ที่ ผสมและปลูกจากเมล็ดไว้
อ๋อครับ
และเพิ่งออก
อืม นี่ถ้าเป็นทุเรียนนี่ท่วมสิบวันนี้เรียบร้อย
ออก สองวันก็เรียบร้อยครับ
<laughs> ครับผมเอ่อ มีข้อคิดไหมอาจารย์นะการปลูกชมพู่อ่ะควรจะปลูกจากเม็ดหรือปลูกจากกิ่งดีเม็ดกับกิ่งผลดีผลเสียต่างกันยังไง
เมล็ดนี่คือเราเอามาผสม อ่าเพื่อให้มันกลายออกมา
อ๋อ ครับ
ใน เอ่อ คือเราก็ต้องตั้งโจทย์ไว้ก่อนว่า
ครับ
เอ่อเบอร์หนึ่งเบอร์สองผสมกัน
ครับ
แล้วมันจะออกมาสีอะไรเป็นยังไง
ครับครับ
แต่ว่าพอผสมเสร็จมันผันผวนหมดเลยในในเรื่องชมพู่
อ๋อ อืม
ผสมแดง
ครับ
กับแดงแต่ว่ามันออกมาเขียวได้
ครับ โอ้โอ้แปลกเหมือนกันนะอืมแล้วเอ่อในส่วนของการดูแลครับ กี่ปีถึงเริ่มปลูกกี่ปีถึงเริ่มจะให้ผลผลิตได้
ถ้าเกิดว่าเอ่อเราปลูกจากเมล็ดที่ว่าผสมมาเจ็ดปีกว่าๆ
ครับ
อ่าแต่ว่าถ้าเราไปตอนกิ่งก็ปีกว่าๆก็ออกแล้ว
อ๋อก็เร็วกว่านะครับอาจารย์
ครับใช่ครับ
ครับดูแลครับเขาชอบอะไร อ่าพวกต้องการพวกอาหารอะไรของเขาเนี่ย
ปลูกเหมือนกับที่นี่ปลูกเหมือนกับทิ้งขว้าง
ครับ
คือไม่ไม่ค่อยได้ดูแลอะไรมากชมพู่
อ๋อ ครับระยะห่างระหว่างต้นอาจารย์
เอ่อ
ที่ได้ดูในสวนอาจารย์นี้
ไอ้นี่คือการทดสอบเราจะปลูกชิด
อ๋อนี่น่าจะประมาณสองเมตรได้มั้ง
สองเมตรกว่าสองเมตรปลูกชิดแต่ว่าถ้าจริงๆนะสี่เมตร
สองเมตรกว่า อ๋อถ้าจริงๆควรปลูกสี่เมตรนะครับอืม
ครับผม สี่เมตรห้าเมตรเป็นต้นไปเพราะ
ครับ
ให้เขาโล่ง
ครับ
กิ่ง
ครับ เอ่อ ทรงพุ่มเขาควรให้อยู่ลักษณะแบบไหนอาจารย์
เอ่อทรงพุ่ม ต่ำ
ครับ
จะสะดวกกว่า
ในการดูแล
ใช่แต่ว่านี่เราปลูกชิดมันจะชะลูดขึ้นข้างบนหมดเลย
อืม อ๋อนี่ถ้าแต่ถ้าระยะเขาที่อาจารย์บอกว่าสักสี่เมตรเนี่ยทรงพุ่มเขาเราก็ควบคุมให้ต่ำได้
ใช่ครับ
นะครับเอ่อ ได้ฟังอย่างนี้แล้ว สำหรับคนที่แบบสูงอายุหน่อยผู้ใหญ่ก็โอเคนะปลูกข้างบ้านหรือว่าใครสนใจจะทำแบบหลังเกษียณอะไรเงี้ยก่อนเกษียณเตรียมเกษียณอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืม ใช่ใช่ ก่อนจะเกษียณให้เอาลงไปเลย
ครับอ๋อ อันนี้สีก็สวยทีเดียวนะฮะสีสวยสีจัด นะครับสีจัดมากนะครับ รสชาติจะเป็นยังไง <laughs> ตากล้องชิม <laughs> เดี๋ยวตากล้องชิมเดี๋ยวตากล้องชิมเอามาตรงนี้เลยมาตรงนี้ชิมดูเลย ชิมดูเลย ต้นเดียวกันนะอาจารย์
ครับ
ต้นเดียวกัน
นี่จะออกเปรี้ยวอมหวานครับ
อืม กัดแถวก้นมันดู กัดแถวก้นมันดู
อ่าเปรี้ยวอมหวาน
อืมเปรี้ยวอมหวานนะ ดูลองดูลูกลูกนี้อ้าวตรงนั้นอาจจะ
ต้นเดียวกัน
ต้นเดียวกันอันนั้นอาจจะสุกไม่ไม่ไม่เต็มที่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูอ่ะอ่ะ
อืม ต้นเดียวกันใช่ไหม
ต้นเดียวกันเลย เอาก้นมันเลยกัดก้นมันเลย จะได้แบบฟันธงไปเลย
อืม อย่างนี้หวานกว่าอันเมื่อกี้ครับ
อ๋ออันนี้อาจจะแบบงอมเต็มที่
อันนี้หวานกว่าอันเมื่อกี้อาจจะออกเปรี้ยวมากกว่าครับ
หวาน หวาน อ๋อหัวมันหัวมัน ดูหัว จะเทสรสชาติชมพู่นี่เราได้ความรู้ใหม่นะอาจารย์เทสรสชาติชมพู่ ต้องเทสตั้งแต่หัวกลางท้ายเลยนะ
ใช่ครับ
ถ้ากินท้ายมันนี่ชัดเจนมันหวานอยู่แล้ว
หัว
อืม
แต่
หัวจะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ครับ
อืม
อืม
ข้างล่างจะหวานกว่าหัว
ข้างล่างจะหวานกว่าแต่ก็หวานอยู่ไหมหัวมัน
หวานครับหวานนิดๆนะครับ
หวานนิดๆกลาง
กลางนะครับ กลางจะออกทาง หวานนิดๆครับ
อืม โหเนื้อดูดิ ไม่มีช่องว่างเลยแต่นี่ลักษณะเด่นเขานะ เนื้อเขาเต็มมาก
น้ำก็เยอะครับ ทำ
เนื้อเต็มมาก แล้วเผื่อใครปลูกชมพู่จะได้รู้ว่า เวลาจะเก็บเนี่ยจะดูยังไงว่ามันแบบพอดีแล้ว นะครับ
มันจะขึ้นเอ็น
ขึ้นเอ็นเหรอ
และสี ครับ
โอ้นี่แบบเป็นเป็นสันขึ้นมาอย่างเงี้ย
ครับ
เนี่ยเขาเรียกขึ้นเอ็น
และสี และถ้าบางสายพันธุ์เขาจะแตกริ้ว
อืม
แตกริ้วลายงาข้างบน
ครับ อืม
แต่ว่านี่สีอย่างนี้ยังไม่เต็ม
นี่ยังไม่เต็ม
ครับ อ่าเหมือนอย่างลูกนุสีแดงเข้มหน่อย
ครับ
จะเต็มนะ
อ๋อก็ต้องดูสายพันธุ์เขาด้วยแต่ว่าดูการ แตกเอ็น เดี๋ยวดูดิ วันนี้อาจารย์เห็นได้ไกลเลยแตกเอ็นแล้ว แตกเอ็นเดี๋ยวนะมือผมไม่ว่างอาจารย์
เนี่ยสีมันได้แล้วเอ็นมัน
อ๋อแต่เอ็นนี่คือเป็นเป็นสันขึ้นมาอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ทุกสายพันธุ์เลยนะอาจารย์
เกือบเกือบ
เกือบทุกสายพันธุ์เลย
เพราะว่าบางสายพันธุ์ที่ดูบางสายพันธุ์จะเรียบไปหมด
อืม อืม แต่ระยะเวลาก็คือที่อาจารย์บอกประมาณเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนนิด
เดือนเดือนนิดๆ
อ่าอันนี้แล้วก็เด็ดหมดเลย โอ้ยหล่นหล่นหล่นการบำรุงต้น ควรจะบำรุงยังไงอาจารย์ฮะถ้าเอาไปปลูกแล้วบำรุงต้น
ที่จริงอ่ะเอ่อ ตัวหน้า กับตัวหลัง
ครับ
ให้สูงเท่าเท่ากันตัวกลางต่ำ
อ๋ออย่างเช่นคุณใจสุด
อืมยี่สิบห้าห้ายี่สิบห้าอะไรนี่ก็ได้
อ๋อนี่คือบำรุงต้นแล้วพอเริ่มออกดอก
นะเออ ไอไอยี่สิบห้าห้าห้าคือมันออกดอก
อ๋อ
ออกดอกปุ๊บ
ครับ
ใส่ แล้วอีกสิบห้าวันใส่ครั้งหนึ่ง
สูตรเดิมเนี่ย
มันจะเพิ่มเพิ่มความหวานขึ้นมา
สูตรเดิมเนี่ยแหละฮะอาจารย์อ๋อไม่ต้องปรับสูตรละ
ครับผม แต่ว่าปกติเนี่ย แทบไม่ได้ใส่อะไรมากเลยตรงตรงนี้
ครับอืม แล้วเอ่อพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์อะไรอย่างนี้ต้องช่วยด้วยไหมอาจารย์
ช่วยได้ก็ดี
ครับเขาชอบใครที่สนใจนะครับในเรื่องของกิ่งพันธุ์
ครับ
ชมพู่นะฮะที่สวนปักใต้พันไม้ของอาจารย์ครรชิตบุญสนองนะครับก็จองกันไว้ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ปล่อยออกมานะครับยังไม่ปล่อยออกมา
ครับ ต้องรอปลายปี
ต้องรอปลายปีนะครับก็รอเทสรอคัด
จะหาข้อสรุปสักสี่สายพันธุ์พอ
ครับ
จากร้อยต้น
ร้อยหนึ่งเลือกเหลือแค่สี่นะครับโอ้โหร้อยหนึ่งเหลือสี่เลยนะอาจารย์
ก็คือออกไปให้เกษตรกรคือ
ครับ
ให้ดีที่สุด
นิด เอ่อเรายังไม่เคยปล่อยชมเอาชมพู่เลยไม่เคยเลยนะชมพู่นี้ยังไม่เคยปล่อย
ไม่เคยไม่เคยครับ ครับ
นะครับแต่ใครที่เคยได้ยินชื่อของอาจารย์ครรชิตก็คือในเรื่องของฝรั่งนะอันนั้นปล่อยออกไปแล้ว
ใช่
นะครับลูกค้าก็คือทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศนะครับ
ใช่ครับ
ความนิยมในการปลูกชมพู่เป็นไงบ้างอาจารย์ ตอนนี้ตลาดบ้านเรา
ภาคใต้น้อย
โอ้ฝรั่งก็น้อย <laughs> ทุเรียนไปซะเยอะนะครับ
ฝรั่งก็น้อย ใช่ทุเรียนยางพาราปาล์ม
ครับ อืม
ก็จะปลูกอย่างนี้
ครับ น่าสนใจยังไงสำหรับชมพู่อาจารย์
เออ ตลาด
ครับ
เราต้องรับจากภาคกลางลงมาหมด
ครับอ๋อ
ภาคใต้ไม่มีใครทำเลย
ครับอืม ครับ
ที่ผมพัฒนาหลายๆอย่างเพราะว่าเล็งเล็งเห็นแล้วว่า
ครับ
ภาคใต้เขา ไม่ทำ
อืม
พวกอย่างนี้
ครับ อาจจะเคยชินกับทุเรียน
เคยชิน ทุเรียน
ชินกับยาง
ใช่
นะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มมีบ้างแล้วนะที่ที่ที่เริ่มจะหันจากทุเรียนบ้างแล้วนะ
ใช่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 
<laughs> อาจจะแบบไปลดจำนวนทุเรียนหรือยังไงแล้วก็เอามาเริ่มพืชอย่างอื่นบ้างนะครับก็เป็นการ
อืม ใช่ครับ
กระจายความเสี่ยงสำหรับเกษตรกรด้วยนะครับอืมครับผม
อืม แล้วอย่างน้อยพวกนี้มันก็เร็วกว่าทุเรียน
เอ่อ ครับ
เราสามารถแซมไว้ก่อน
อ๋อครับก็สามารถปลูกแซมกันเข้าไปก่อนได้เลยนะครับ
ใช่
ดูแลเขายากไหมโรค แมลงเขา
แมลงก็จะมีแมลงกินใบ
ครับ
ฮะ
อืม
แล้วแต่แต่ละปีจะระบาดไม่เหมือนกันแมลงแต่ว่าปีนี้หลังจากน้ำท่วมระบาดหนัก แต่ก็ไม่ได้พ่นไม่ได้อะไร
ครับ
คือว่าปล่อยไปตามยถาเขาเลย
ครับโรคครับ
ไม่มี
โอ้ย
จะมีก็แม่แมลงวันทอง
อ๋อ
มาเจาะผล
อ๋อ
ที่เราเห็นโล่งๆคือคือห่อไม่ทัน
ครับ นี่เลยฮะที่ดูลืมถามอาจารย์ไปอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าต้องห่อใช่ไหม
ใช่ครับ
ควรห่อตั้งแต่ระยะเท่าไหร่ครับอาจารย์
เอ่อ เกสรงุ้มเอ่อตูดผล
ครับ
งุ้มเข้าหน่อยนิดหนึ่งเราก็ห่อแล้ว
ครับ
เนี่ย
อืม
มันงุ้มเข้านิดหนึ่งเรา
ครับ
เราห่อ
ก็ห่อแล้ว
ถ้าห่อโตโดยที่มีเกสรมันจะร่วง
ครับอืม ครับ ระยะนี้เป็นถึงเก็บเกี่ยวได้แล้ว
เดือนเดียว
เดือนเดียว
ครับ
ครับปีนึงออกสองหน
ครับ
ต้นหนึ่งประมาณให้ผลผลิตเท่าไหร่อาจารย์
ถ้าบำรุงจริงๆอ่ะผมว่าเยอะนะ
นี่คือสายพันธุ์ทดสอบของชมพู่นะครับที่สวนเกษตรสวนปักใต้พันไม้นะครับอาจารย์ครรชิตครับ ทำไมถึง สนใจในการปลูก ต้นพันธุ์ของชมพู่ไม่ได้ปลูกขายลูกอ่ะอืม <laughs> ขายเอาแบบทดสอบสายพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยทำไมทำไมฮะ
ผมเป็นคนที่ว่าชอบทดสอบอยู่แล้วครับ
อ๋อ
กับสายพันธุ์พืชต่างๆจะได้ทำให้เกิดความหลากหลายในประเทศ
ครับครับ ครับ ครับ อืมแต่ว่าอ่าถ้าสมมุติว่าได้สายพันธุ์จากที่อาจารย์นี้ก็คือมั่นใจเลย
ใช่ครับ
ว่าผ่านการคัดสรรแล้ว
ใช่
อาจจะให้อาจารย์ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า สายพันธุ์ของชมพู่ที่เราจะเริ่ม เปิดให้จับจองกันเนี่ยตั้งแต่ปลายปีนี้
ปลายปีนี้ครับ
ปลายปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่จะผ่านการคัดสรรเกณฑ์ที่อาจารย์ตั้งไว้มีอะไรบ้างครับ
น่าจะสี่สายพันธุ์
สี่สายพันธุ์
ครับ
ครับ
แต่ว่าหนึ่งสายพันธุ์นั้น พี่ดาวิ ตั้งชื่อไว้ด้วย
โอ้ ผมมีแต่นามสกุลให้เขานะหวานเจี๊ยบ แต่ชื่อนี้ยังไม่แน่ใจแต่นามสกุลนี้ชัดเจนนามสกุลหวานเจี๊ยบ
<laughs>
อือหือหวานเจี๊ยบจริงๆนะครับ
อ่าสายพันธุ์หวานเจี๊ยบ
เออสายพันธุ์หวานเจี๊ยบแต่แต่ตั้งต้องตั้งชื่อเท่ๆหน่อยนะแต่นามสกุลนี้หวานเจี๊ยบคือให้คุณผู้ชมมั่นใจเลยลูกค้ามั่นใจเลย
อืม อืม
เกณฑ์อาจารย์ครับที่จะผ่านอาจารย์วางไว้ยังไงบ้างหลักเกณฑ์
เออจะต้องวัดบิกมันแล้วก็
โอ้วัดบิกเลยนะเอาแบบชัวร์เลยเป็นวิทยาศาสตร์เลย
หวาน หวานแล้วก็เอ่อความละมุนมีกลิ่นพิเศษ
หวาน ครับ
อืม
อืม
เพราะว่าเหมือนอย่างที่เราชิมต้นหวานหวานมา
ครับ
มันจะมีข้อแตกต่างกันหมด
ครับ
คือกรอบไปเลย
ครับ
นิ่มไปเลยแล้วก็หวานฉ่ำน้ำไปเลย
ครับ ครับ
อืมมันจะมีหลายแบบ
อืม ครับ อ่า ในสี่สายพันธุ์ก็
ใช่
เตรียมพบกัน ก็จะมีชื่อก่อนเรียบร้อย
ใช่ ใช่
นะครับ มีชื่ออะไรบ้าง เด่นยังไงบ้าง
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวปลายปีนะครับ ผลออกมาแล้วเดี๋ยวแจ้งให้เรานะครับ เราจะได้
ใช่
ประชาสัมพันธ์กันต่อนะครับ เพื่อให้ อ่าคุณผู้ชมเนี่ยที่ชื่นชอบในเรื่องของการปลูกพืชนะครับ ก็จะได้โดยเฉพาะไม้ผลนะฮะ
ครับ
ก็จะได้มีทางเลือกในการนำไปปลูกไม้ผลทางเลือกนอกจากทุเรียน นอกจากพืชสายพันธุ์หลักๆอื่นนะครับ อันนี้ก็เอาไปปลูกเสริมปลูกแซม
ครับ
หรือจะปลูกเป็นหลักเลยก็ยังได้
เป็นหลักเป็นอาชีพ
นะครับ อาจารย์ครรชิตย้ำเสมอนะครับว่าโดยเฉพาะที่อ่าโซนภาคใต้ของเราเนี่ย พืชสายพันธุ์ไม้ผลหลักยังเป็นทุเรียนอยู่ แต่ว่าหลายคนก็เริ่มหันมาแล้ว
ใช่ครับ
นะครับ ไม้ผลทางเลือกนะครับ ที่ยังปลูกน้อยมันก็เป็นโอกาสทางการตลาดได้เหมือนกัน
ใช่
นะครับ ก็ติดต่อที่อาจารย์แนะนำนิดนึงครับ
ฮะ ศูนย์แปดสามหกห้าห้าเก้าหนึ่งหนึ่งสาม
ครับผมมีปัญหาอะไรก็ปรึกษากับทางอาจารย์ครรชิตบุญสนองได้สวนปักใต้พันไม้ครับ ขอบคุณอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไอ้นี่คือ
โอ้
ไม่
อยู่เหมือนมะละกอเลย
เออ เอาไปทำส้มตำได้มะนาวหวาน
มะนาวหวาน
มะนาวหวานเปอร์เซีย
มะนาวหวานเปอร์เซีย
ครับ
แต่อยู่เหมือนมะละกอ
ใช่เอ่อเนื้อข้างในเขาจะเหมือนมะละกอ
เหมือนเนื้อมะละกอเลยฮะ
ครับมีกลิ่นของ เลมอน
เป็นเนื้อมะละกอแต่มีกลิ่นเลมอน แล้วรสชาติจาน
อืมหวานหวาน
รสชาติหวานหวาน
หวานหวานฝาดฝาดหน่อย
เหรอฮะ
เอาไปทำส้มตำได้
กินเนื้อหรือกินน้ำฮะเนี่ย
กินเนื้อครับน้ำเขาไม่มี
กินเนื้อ แต่ชื่อมะนาว
ครับผม
อือแปลก